ตอนนี้เราอยู่ที่แยกแตะฮะ กินลูกชิ้นทอด
ชิ้นทอดนี่ลูกชิ้นทอด
หมูสะเต๊ะ
ขึ้นชื่อของดีเมืองโคราช ลูกชิ้นป้าอี๊ดทอดต้องลอง ใครมาโคราชต้องลองต้องลองสวัสดีค่ะ คนเล็กสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะจะเออเดอแบบ
<laughs> ขึ้นมานั่งครับ โอ้อยากดูหมาใช่ไหม อืมดูพ่อสิ พ่อเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม เยี่ยม
สุดๆไปเลย
เออพี่มีลองลองชิมให้ดูหน่อย ชิมแบบเอาแบบเน้นๆเนาะ อือหือพี่มินของเรา พี่มินกินตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเนี่ยแยกเนี้ย อืม
อร่อยดี
อืม
มันกินได้ถั่วมาก
อร่อยเนาะ อืม หมูนุ่ม เยี่ยม โอเค งั้นคลิปนี้เรามาขอกำลังใจสั้นๆเนาะโอเค
สั้นๆแค่นี้ก่อน
อะไร